ไม่มาคำว่าเหลือ
กล้องดีเลยโบทนี่ สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้องมาพากันเฮ็ดกับข้าวตอนแรกครับ น้องโบ๊ทสลิตานะคะ วันนี้เฮ็ดอะไรกินลูก
อัน ทอดปลาทูแล้วก็ทอดไข่อัน แล้วก็น้ำพริกกะปิจ้า
ยังอีก
อัน นี่อย่างอีกเนาะ
ขายไปไหนอีโบ๊ทขายไปไหนโบ๊ทไปยกอันขวดนั้นมาโบ๊ทเราอยากหันสติกเกอร์ออกมาเด้อ ขายไปได้จ้าเพื่อนนี่ค่ะเมนูราคา อยากหันสติกเกอร์มาเด้อ
นี่จ้าพี่น้อง
เอ้าเอียงโบ๊ทนี่
อันนี้คืออันอาหารชูกำลังจ้าน้ำชูกำลัง
น้ำศักดิ์สิทธิ์
อาหารชูกำลังมันนะ อาหารชูกำลังมันนะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องก็กินนั่นแก้เมื่อยไปเรื่อยๆมึงเอาอยู่สิโบ๊ท มึง
อุ้ยบัวค่ะ เพราะว่า นี่อันนี้
มึงเอาหัวเอาหัวมันเขินเทิงเอาหัวลงตามๆกันละดิ ดันหางขึ้นไปพุ่น มันสิเออ ดูไฟเข้าไป
มันติด
ปลาทูตัวบักใหญ่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยบ่ฝ่ามันติด
เออมันนี่กรอบก่อน โอ้ บักทั่วมีบ่บดบักทั่วในตู้มันอยากจะบักทั่วอยู่ดิ มีบ่ เลือดละตำบักทั่วพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ
ทอดลูกชิ้นค่ะ
เออ
ผัดเขาน้ำผัดเขาน้ำหมูผัดตัวเขาออก
เอาไปล้างซะก่อน อันนี้อัน ลูกชิ้นบ่มาตรฐานน่ะมึงทอดมาเลยตี อันนั้นซีท่านจะเปิดท่านเนี่ยทอดซะสองอันนี่
เฮ้ยแม่จะไปหลายถึงว่าเอา
ทางเมียสวงเข้าบ้านเขาบ่เหรอดิ
นี่ถึงปอดใต้
บักเกียวมันเฮ็ดอีหยังอยู่ไส
อุ้ยไปผมนี่บ้านนี่เนี่ยมันบ่ บ้านหัดบ้านนี่มัน
ไอ้เกี่ยวเราคือม่านย่ามมือแรงคือมือ
กูก็นอนหลับกูก็บ่เห็น
แล้วอันมือว่านกับมามือก่อนกับมา มาคือมือ
มื้อนี้พระได้สาธิตการเฮ็ดได้กินได้มื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้มีไอฮ้อน มึงก็ก่อนคุยกันเบาๆไว้ซะก่อนว่ามื้อนี้กิจกรรมมีหยังแหน่ทำกับข้าวเย็นล้าง เฟียงให้กิจกรรมน้องโบ๊ทมื้อนี้ค่ะ สอนให้ลูกเฮ็ดได้กินได้อย่าง ตำบ่หลายเด้บักทั่วมื้อนี้ บักทั่วก็ปลูกเอง เฮาบ่ได้ซื้อเด้บักทั่วบักทั่วเฮาก็ปลูกเองปลอดสารพิษเด้อ บักทั่วนัวๆเนาะส้มๆเนาะ โอ๊ยบอกว่าน้ำลายแตก เออนั่นล่ะคันพวกกันบ่ได้ซีดแล้วมันสิ เป็นยาง เจ็บ ขอบคุณนะผู้ติดตามแล้วก็ผู้กดอันนั้น
ซับสไครบ์
ซับตะไคร้ให้นะจ้า ครับ กดกระดิ่ง กิ้งลิงกิ้งลิง แจ้งเตือนแม่นบ่ กระดิ่งนี่คือแจ้งเตือนบ่ กูได้ยินแต่ว่าเขาเว้า บัดนี้เดี๋ยวมาเว้าเองแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดซับสไครบ์นะคะ ขอบคุณค่ะ ตำบักถั่วนะคะ มื้อนี้ตำบักถั่วปลอดสารพิษ บักถั่วก็หวาน หวาน หวานมันเป็นน้ำตาล
หวานก็จั่งหนองโบนี่แหละจ้า
โอ้ย โอรีโอ โอรีโอหน่วยสอง เอาเผ็ดบ่คะ เอาอันหัวกรอบๆ แล้วบด เอาหัวลงกรอบๆ เด้อ โอ้ อีโบกระเดยเนาะ
กระตื่นเนาะ
อันต้มไก่มันเบิดเนี่ย มันเป็นสิ คือบ่เทให้หมา
มาทำต้มน้ำ
มึงสิกูสดฮอดถ้วยใบมะขามอ่อนเปียพุ่นติอุ่นนั่น มันเปียฮอดคาพุ่นหนู แล้วเจ้าก็ตุนยายกินก็บ่เปียปานนั้น
หมูก็ยังในตู้เย็นเนาะ
อันนี้พอแล้ว บักถั่วพอแล้วเด้อ ตามหลังนอกไปหาแนวรองเฮ็ดงานส่งอีก เอาแน่น่ะ เฮ็ด ไม่ค่อยยากเลยเนาะ ของน้าก็มีค่ะ ตามเลยนะจ๊ะ ตำค่ะ ตำ ตำบักถั่วก่อนนะจ้าพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เดี๋ยวเด้อ เห็นสูงโพดบ่ ขากล้องก็บ่ได้ใช้ง่ายดอกพุ่น ขอนแก่นพุ่น โอ้ย เนาะ